สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณราย คำวิสูตรนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3นะคะ วันนี้จะมาวิจารณ์ผลงานของฟินเซนต์ ฟานโคชนะคะ นี่คือภาพประกอบค่ะ สไตล์ล้อเลียนหรือแรงบันดาลใจจากฟินเซนต์ ฟานโคชนะคะ ที่มีองค์ประกอบคล้ายกับ A Field with Cypress นะคะ ของเขาวาดในปี 1889 ค่ะ ซึ่งมีภาพท้องทุ่งข้าวสาลีสีทอง แล้วก็ต้นไซเปรสสูงนะคะ และท้องฟ้าหมุนวนด้วยแปรงหนาๆ เป็นผลงานโดยฟินเซนต์ ฟานโคชนะคะ ระหว่างมิถุนายนถึงกรกฎาคม 1889 ระหว่างที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชใกล้ประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีทั้งหมด 3 เวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันแรกนะคะ เป็นเวอร์ชันของ F717 วาดกลางแจ้งนะคะ เวอร์ชันที่ 2 นะคะ เวอร์ชันที่วาดในโรงพยาบาล F615 นะคะ ซึ่งถือเป็นเวอร์ชันสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ เวอร์ชันที่ 3 นะคะ เวอร์ชันขนาดเล็กนะคะ F743 ค่ะ เพื่อครอบครัวนะคะ ใช้เทคนิค impasto นะคะ แป้งหนา และสีจัดจ้านเช่น Cobalt Blue นะคะ เพื่อสร้างพลังงานและการเคลื่อนไหวของต้นไม้ ทุ่งและเมฆที่ดูเหมือนพัดให้ภาพมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรูปภาพได้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ